ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยต้องบอกว่าโอ้โหโจรนี่ใจเย็นมากนะ
อา
เดินขึ้นไปที่หอพักชั้นสามเสมือนว่าเป็นคนเช่าเลยเข้าไปทีละห้องทีละห้องถ้าไม่สังเกตไม่รู้จริงๆคิดว่าเป็นผู้เช่าที่ไหนได้เป็นคนนอกค่ะเข้ามาเข้ามาเนี่ยมาขโมยของเขานะขโมยกระเป๋าส่งอาหารลักษณะเหมือนกระเป๋าส่งอาหารของไรเดอร์ค่ะจากนั้นก็ออกไปหน้าตาเฉยกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนค่ะเป็นผู้ชายท่าทางต้องบอกว่าไม่น่าไว้วางใจนะดูมีพิรุธมากคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชั้นสามของอาคารเอื้ออาทรรังสิตคลองหนึ่งย่านรังสิตปทุมธานีค่ะในคลิปจะเห็นได้ว่าชายคนนี้เขานิ่งอยู่สักพักหนึ่งเหมือนคิดอะไรบางอย่างก่อนตัดสินใจเข้าไปรื้อทรัพย์สินที่วางอยู่ที่หน้าห้องเช่าแล้วก็หยิบกระเป๋าส่งอาหารใบสีเขียวลงจากตึกไปขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีค่ะพอเจ้าของหอเขากลับมาก็รู้สึกแปลกใจนะเขาบอกเอ๊ะทำไมข้าวของเขาถูกรื้อค้นล่ะกระเป๋าส่งอาหารถูกขโมยไปด้วยก็เลยไปขอดูวงจรปิดจากนิติโครงการแล้วก็นำเรื่องราวมาโพสต์เตือนภัยนี่แหละค่ะ
ครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นิติอาคาร แล้วก็เราบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นเจ้าของห้อง ก็มาขอดูภาพกล้องวงจรปิดครับ ก็อาจจำใบหน้าคนที่เข้ามาก่อเหตุได้แม่นเลย แล้วตอนนี้ก็มีการติดรูปคนร้ายเนี่ยเอาไว้ที่อาคารเพื่อจะให้ผู้เช่าเนี่ยช่วยกันสังเกตหน่อยฮะ
แล้วนิติก็ไม่ให้วางสิ่งของไว้หน้าห้องอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือต้องเก็บในห้องเขาไม่ให้วาง
ใช่ปกตินิติทุกที่ค่ะเขาไม่ให้วางหน้าห้องอยู่แล้ว
อืม
ทุกอพาร์ตเมนต์ถึงแม้อพาร์ตเมนต์เช่าก็ไม่ให้วาง
ครับ คือคือวางอันนี้คือมันเป็น มันมันควบคุมดูแลลำบากนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คือน้องเขามาว่ายังไงบ้างครับมาสอบถามเลยว่า
เขามาดูกล้องเฉยๆอะค่ะ
ครับ
แล้วเขาบอกเขาจะไปแจ้งความ
ทีนี้พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งก็เห็นแล้วค่ะว่าคนที่ขโมยเนี่ยกำลังจะทิ้งกระเป๋าส่งอาหารลงขยะแต่ว่ามีชาวบ้านเข้าไปเห็นพอดีก็ทำให้หัวขโมยเนี่ยหยิบกระเป๋ามาคืนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับออกไปค่ะก่อนที่จะเดินทางคุณผู้ชมต้องบอกว่าเขามีพฤติกรรมที่น่ากลัวมากขโมยของมีการเอามาคืนแล้ว
ครับ
ก็มีการเดินอยู่แถวๆนั้นเหมือนกันก็ทำให้เจ้าของห้องเขารู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวว่านอกจากขโมยของแล้วอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอก็ได้เออ
อ่า ครับ เออน่ากลัวนะช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับคุณผู้ชม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ